ชื่ออะไรคะผม
น้องคะ
น้องมังอนุบาลหนึ่งครับ
ทักซี่ค่ะ
สี่นะคะ วันนี้คุณแม่มาไหมคะ
มาค่ะ
อ้าววันแม่นี้น้องมังอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้างครับ
ช่วยคุณแม่กวาดบ้านค่ะ
อ๋อช่วยกวาดบ้านโอเค มากวาดที่โรงเรียนได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคเหมาหมดเลยนะ พื้นที่รอบบริเวณโรงเรียนนะคะ เราชอบทำอะไรคะ เห็นบอกว่าชอบทำอะไรนะ
ทำอาหารค่ะ
ชอบทำอาหาร ชอบทำอะไรคะ
คุณพ่อ
ชอบทำอะไรคะ
คุณคุณ คุณ ชอบกินข้าวดองค่ะ
โอ้เป็นของชอบใช่ไหมคะ คุณแม่ทำให้ทานทุกวันเลยใช่ไหมคะ อ่า ช่วยคุณแม่เยอะมากเลย เก่งมากๆเลยอ่ะตบมือให้น้องมังหน่อยค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ น้องเปียโนนะคะ วันแม่นี้น้องเปียโนอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่บ้างคะ
รักแม่ค่ะ
รักแม่อยู่บ้านช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างเอ่ย
ทำงานบ้านค่ะ
ทำงานบ้านทุกอย่าง ล้างจานกวาดบ้าน อะไรอีกคะ
ถูบ้านค่ะ
ถูบ้านใช่ไหมโอ้ถูบ้านเยอะไปหน่อยใช่ไหมลูก โอ้โหนะโอเค ถูบ้านเยอะไปนิดนึงเนาะอ่ะอยากบอกอะไรกับแม่คะ
รักรักแม่เท่าฟ้าค่ะ
โอ้เก่งมากเลยตบมือให้หน่อยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะอ่ะต่อไปคนสุดท้ายและพี่อนุบาลสามของเรานะคะ ชื่ออะไรคะ
นิชาค่ะ
น้องนิชานะคะ วันนี้คุณแม่มาไหมคะ
มาค่ะ
อยากบอกอะไรกับคุณแม่คะวันนี้
รักแม่ค่ะ รักแม่เท่าฟ้าค่ะ
รักแม่มากๆเลย อยู่บ้านช่วยคุณแม่ทำอะไรบ้างคะ
ล้างจานถูบ้านเตรียมของช่วยแม่ค่ะ
เตรียมของช่วยแม่ด้วย แสดงว่าแม่ขายของใช่ไหมคะ โอ้โห เก่งและน่ารักมากๆเลย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตบมือให้ดังๆเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ เก่งทุกคนเลยค่ะ ก่อนจะลงนะคะ เดี๋ยวเราสวัสดีพร้อมๆกันนะคะ
กูเมื่อยมากอะ แก่แล้วก็เมื่อยแล้ว
เก่งมากเลยค่ะอ่ะ ลงได้ค่ะ ต่อไป